บนเส้นทางของดนตรี ไม่มีใครที่เริ่มต้นมาแล้วจะยืนอยู่บนเวทีใหญ่ได้ตั้งแต่วันแรก เพราะทุกเสียง ทุกถ้อยคำ และทุกเวทีที่ผ่านไป ล้วนเป็นบทเรียนที่ค่อยๆหล่อหลอมให้ศิลปินคนหนึ่งเติบโตขึ้นอย่างสง่างาม และน้องต้นข้าวคือหนึ่งในศิลปินรุ่นใหม่ ที่เดินอยู่บนเส้นทางนั้นอย่างงดงามที่สุดคนหนึ่ง หลายคนอาจจำได้ว่า น้องต้นข้าวเคยยืนอยู่บนเวทีดวลเพลงชิงทุน เวทีที่เต็มไปด้วยความฝัน เสียงเพลง และน้ำตา วันนั้นน้องคือผู้เข้าแข่งขันตัวเล็กๆที่เต็มไปด้วยพลังและความตั้งใจ ร้องเพลงด้วยหัวใจที่เปี่ยมศรัทธาในเสียงเพลง จนสามารถสะกดคนฟังได้ตั้งแต่วินาทีแรก และในวันนั้นเอง มีชายคนหนึ่งที่นั่งอยู่ในตำแหน่งคณะกรรมการ ฟังเสียงของเธอด้วยรอยยิ้มอบอุ่น และแววตาแห่งความเมตตา เขาคือแจ๊คธนพล ศิลปินผู้เป็นเหมือนครูบาอาจารย์ของศิลปินรุ่นหลังมากมาย วันเวลาผ่านไป เสียงของน้องต้นข้าวเติบโตขึ้น พร้อมความเข้าใจในบทเพลงที่ลึกซึ้งขึ้น จากวันนั้นจนถึงวันนี้ เธอไม่ได้เป็นเพียงผู้เข้าแข่งขันอีกต่อไป แต่ได้กลายเป็นศิลปิน ที่สามารถยืนเคียงข้างศิลปินระดับครูได้อย่างสมศักดิ์ศรี และเมื่อเวทีล่าสุดเปิดไฟขึ้นอีกครั้ง เสียงดนตรีบรรเลงบทเพลง คนแบกรัก น้องต้นข้าวและคุณแจ๊คธนพล ศิษย์กับครูในวันวาน ได้กลับมายืนร้องเพลงร่วมกันอีกครั้ง ไม่ใช่ในฐานะผู้สอนกับผู้เรียน ไม่ใช่ในฐานะคณะกรรมการกับผู้เข้าแข่งขัน แต่ในฐานะศิลปินสองรุ่นที่ต่างส่งพลังแห่งเสียงเพลงให้กันและกันอย่างงดงาม เสียงของน้องต้นข้าว หวาน นุ่ม และมั่นคง เธอร้องด้วยหัวใจที่นิ่ง และเปี่ยมด้วยความเคารพในเพลง ไม่ได้พยายามจะดัง ไม่ได้พยายามจะกลบใคร แต่เธอร้องด้วยความเข้าใจในบทเพลงอย่างแท้จริง และนั่นเอง คือสิ่งที่ทำให้ผู้ชมต้องปรบมือ เพราะเธอยืนอยู่บนเวทีเดียวกับรุ่นครูได้อย่างสง่างามที่สุด การได้ร้องคู่กับศิลปินระดับครู มันไม่ใช่เรื่องง่าย แต่น้องต้นข้าวทำให้ทุกคนเห็นว่า ความตั้งใจ ความพยายามและความเคารพในศิลปะ คือสิ่งที่ทำให้ศิลปินคนหนึ่ง สามารถยืนในที่ของแสงได้อย่างมั่นคง วันนี้น้องต้นข้าวไม่ได้เป็นเพียงเด็กสาวที่เคยเข้าประกวดบนเวทีหนึ่ง แต่เธอคือศิลปินหญิงที่สามารถยืนคู่กับระดับครูได้อย่างสง่างาม เป็นภาพที่ทั้งงดงาม อ่อนโยน และน่าภาคภูมิใจอย่างที่สุด และนี่แหละค่ะ ความหมายของคำว่า ยืนหนึ่งอย่างสง่างาม ไม่ใช่การยืนเหนือใคร แต่คือการยืนด้วยคุณค่าของตัวเอง ด้วยความเคารพต่อเสียงเพลง และต่อผู้ร่วมทางในวงการเดียวกัน จากศิษย์ในวันวาน สู่ศิลปินผู้ยืนเคียงข้างรุ่นครูในวันนี้ น้องต้นข้าวได้พิสูจน์ให้เห็นว่า เสียงที่ออกมาจากหัวใจ จะพาเธอไปได้ไกลกว่าที่ใครคาดคิดเสมอ และนี่คือช่วงเวลาที่ทำให้เราทุกคนยิ้มด้วยความภูมิใจกับน้องต้นข้าว ศิลปินหญิงผู้ยืนหนึ่งอย่างสง่างาม บนเวทีแห่งเสียงเพลงอย่างแท้จริง ดีใจมากเลยทุกคนได้ฟังคนแบกรักเวอร์ชันคุณแจ็คแล้วก็น้องต้นข้าวอีกครั้ง มีใครรู้สึกแบบเดียวกับฟ้าบ้างคะ คือตอนนั้นในรายการดวลเพลงชิงทุนประทับใจมากๆเลย เพลงเนี้ยทั้งสองคนทำได้ดีมากๆ คุณแจ็คก็โอ้โหแบบว่านุ่มละมุนน้องต้นข้าวก็หวานหยดย้อยอ่ะ คือมันเข้ากันมากๆ บรรยากาศแบบสุดๆอ่ะแล้วมีใครย้อนกลับไปฟังในรายการดวลเพลงชิงทุนอีกครั้งหนึ่งหรือเปล่า โอ้ยฟ้านี่กลับไปอีกครั้งหนึ่งเลยทุกคน คือมันมีความแบบคิดถึงอ่ะ คิดถึงการที่น้องร้องคู่กับคุณแจ็คในวันนั้น เพราะว่าทำเอาไว้ดีมากๆไง แล้วเห็นถึงความแตกต่างระหว่างสอง อ่า สองเวลานี้หรือเปล่าคะ คือในวันนั้นในรายการดวลเพลงชิงทุนน่ะการร้องด้วยเสียงทั้งสองคนไม่มีข้อกังขา แต่น้องต้นข้าวอาจจะแบบว่ายังใหม่อยู่ไงทุกคนยังไม่ได้เจนเวทีอ่ะ ก็จะมีการแบบเกรงๆไม่ค่อยแบบว่า เอ่อ รีแลกซ์สักเท่าไหร่ แต่บนเวทีนี้โอ้โหทุกคนน้องคือด้วยประสบการณ์บนเวทีที่น้องแบบ เอ่อ มีงานอยู่ตลอดด้วยแหละ แล้วก็คุ้นเคยกับ เอฟ ซี อยู่แล้ว คุ้นเคยกับเวทีนี่แหละค่ะ การเติบโตในวงการ ถ้าเกิดว่าใคร สามารถที่จะแบบว่าเก็บเกี่ยวประสบการณ์ เอาความผิดพลาดตรงนั้น เอาจุดเด่นตรงนี้แล้วมาพัฒนาให้กับตัวเองก็จะเติบโตขึ้นอย่างรวดเร็วมากๆ และก็มีคุณภาพด้วย ซึ่งน้องต้นข้าวก็เป็นแบบอย่างที่ดี ให้เราเห็นเลยทุกคนเห็นไหมว่าการพัฒนาการของน้องต้นข้าว การเปลี่ยนแปลง การเปลี่ยนไปจากเวทีแรกจนถึงเวทีณปัจจุบันเนี่ยคือน้องเก่งขึ้นมากๆ มืออาชีพสุดๆ แล้วเราได้เห็นแล้วเห็นไหมคะว่าตอนนี้น้องต้นข้าวยืนอยู่บนเวทีเดียวกับรุ่นครูบาอาจารย์รุ่นพี่ได้อย่างสง่างามมากๆ คือการร้องเพลงการนำเสนอไม่มีข้อผิดพลาดหรือว่าข้อกังขาเลยค่ะในเรื่องของการ entertain น้องต้นข้าวเอาอยู่ และยิ่งมาอยู่กับระดับรุ่นพี่ระดับครูบาอาจารย์ที่มีทั้งคุณภาพศักยภาพอ่ะมันทำให้บนเวทีนี่โอ้โหเป็นเวทีแบบสุดๆอ่ะและน่าประทับใจมืออาชีพกันทั้งสองคน และนะคะถึงแม้ว่าคุณแจ็คจะขึ้นมาร้องคู่กับน้องในช่วงเวลาสั้นๆแต่สร้างความประทับใจให้กับคนดูทั้งหน้าเวทีแล้วก็ทางบ้านอย่างแน่นอนเลยใช่หรือไม่คะโอ้ยแบบประทับใจมากๆทุกคนฟังแล้วฟังซ้ำฟังอีกแล้วก็ชอบนะคะในเรื่องของน้องต้นข้าวมีการโฆษณามีการขายงานแพ็คคู่ด้วยมีการหยอดเจ้าภาพนะคะว่าถ้าเกิดว่าอยากจะฟังเพลงคนแบกรักเวอร์ชั่นแบบว่าเอ่อมืออาชีพอย่างคุณแจ็คเนี่ยก็ให้จ้างคู่กันเลยให้จ้างคุณแจ็คมาด้วยเลยแม่นะคะก็สร้างความประทับใจแล้วก็นะคะสร้างเสียงหัวเราะให้กับผู้ชมที่อยู่หน้าเวทีแล้วก็ทางบ้านแบบยิ้มกันอย่างมีความสุขมากๆนี่แหละค่ะน้องต้นข้าวเธอเป็นคนที่มีไหวพริบมากๆเธอสามารถที่จะรับมุกส่งมุกได้อย่างรวดเร็วแล้วก็น้องนะคะเป็นคนที่หัวไวมากๆเลยในเรื่องของการ entertain อย่างคราวที่แล้วอย่างวันก่อนที่ไปที่ห้างเห็นไหมคะน้องก็มีแซวย่านีกับคุณเอสุภชัยพอมาบนเวทีนี้แม่น้องก็นะคะมีการขายงานแพ็คคู่คิดได้ยังไงอะคะเนี่ยสุดยอดมากๆเลยน้องต้นข้าวและนะคะอยากจะถามอีกครั้งหนึ่งใครกลับไปฟังคนแบกรักตอนที่น้องต้นข้าวร่วมแข่งขันในรายการดวลเพลงชิงทุนบ้างคะ